ลูกนี้จะ ใหญ่หน่อยครับ สระกว้างหน่อย กว้างกว่าลูกที่แล้วนะครับอันนี้ขุดไปก็ถึงตาน้ำเลย น้ำออก กับอีกลูกหนึ่งนะครับตรงโน้นนะครับ สองลูกเพื่อเอาดินไปถมข้างบนนะครับ ในการสร้างบ้านนะครับเหมือนเดิมครับเจ้า SUMITOMO SH 210ครับทีมงานต่อ คลองวังครับจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ฮะ วันนี้ก็วันที่ 4นะครับสำหรับการลงงาน ปริมาณงานก็ประมาณสัก 70% แล้วนะครับ เหลือตกแต่งแล้วก็ตรงทางเข้านะครับ เดี๋ยวจะไปดูสระลูกนู้นแล้วก็ปริมาณดินกันนะครับ สระลูกแรกนะครับ นั่นลูกที่2นะครับ ปริมาณดินที่ขุดไปถมนะครับ ปริมาณดินนะครับ สูงกว่ารถไถนะครับมิดหัวเลย มิดหัวรถไถคูโบต้า นะครับ คูโบต้า M64 6040 ปริมาณดินก็ มิดหัวนะครับถมเนี่ยก็คือ เป็นตัวบ้านที่ห่างออกจากตัวบ้านอีก ฝั่งละ20 เมตรนะครับแต่ไม่รู้ถึงหรือเปล่า เพราะว่าใช้ดิน ค่อนข้างเยอะ ครับนี่คือเจ้า SUMITOMO พร้อมบริวาร2คันนะครับคือมิตซูบิชิเขียวนะครับนี่คือรถปลดระวางจากกทม.เป็นรถขนขยะนะครับนำมาดัดแปลงเพื่อเป็น รถขนดิน นี่นะครับนี่ก็เป็นพระเอกของเรา กำลังแต่ง หน้า คันดินนะครับ จากนี้ก็จะให้เขาลอกนะครับบริเวณนี้นะครับให้มันเสมอกันเพื่อที่จะ เอาดินมา เสริม นะครับตัวบ้านให้แข็งแกร่งนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เข้านะครับ ก็ความสูงก็ จะประมาณเท่ากันกับตัวบ้านนะครับ หนา ความกว้างก็ประมาณ 8 เมตร นะครับ 8 เมตร เพื่อที่จะให้รถ นั้นได้วิ่งเข้าสะดวกนะครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่คือเพียงแค่การเริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้เริ่มสร้างบ้านก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สร้างบ้านหมี นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ